สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกับช่องน้าเจี๊ยบกันเด้อีกเช่นเคยนะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มื้อนี้น้าเจี๊ยบสิพามากินเมนูหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาลุ้นนำกันพี่น้อง คือเก่าพี่น้องเฮา โอ้ย ฮ้อนๆ ทำเสร็จใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮง อื้อหือ โอ้ย ฮ้อน โอ้โห โถโถ พี่น้อง ปลาดุกตัวบักใหญ่เลย เมนูหยังไงพี่น้อง ว่าเนี่ย ปลาดุกไอ้ต้มน้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง โอ้ย ต้มใส่เครื่องหลายๆ เนาะพี่น้องเนี่ย อื้อหือ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง หาต้มเสร็จแล้วใหม่ๆ เนี่ย หอมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวกับน้าเจี๊ยบกันปะ บ่าวโรงงาน ผู้สาวโรงงานเนาะ คนในประเทศต่างประเทศมากินข้าวกับน้าเจี๊ยบกันเด้อพี่น้อง มา ใส่พริกผงจักหน่อยนะพี่น้อง บ่มีผักกับผักหยังหรอกพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวซื่อนะเฮา หาเลิกกะเช้าเอาเนาะพี่น้อง อื้อหือ ปลาดุกตัวใหญ่แฮง ตัวใหญ่นี่มันมันเนาะพี่น้อง มันแฮงพี่น้อง ตัวใหญ่ อื้อหือ ต้มใส่น้ำปลาร้านัวๆ นะพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ เลย ต้มใส่พวกข่าตะไคร้ ใบมะกรูดอย่างเนาะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเนาะ แซ่บๆ น้องเอ้ย เมนูเนี่ย กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บด้วยนะพี่น้อง เมนูนี้ ราดข้าวปุ้นลงไป โอ้ย
เดี๋ยวดิ อึ๊บ
ฝนบ่ตกมาสองมื้อแล้วพี่น้อง ช่วงตกก็ตกคักเนาะ บ่ตกก็บ่ตกแด่ ครึ้มซื่อ เนื้อปลาตายครับ <laughs> ตัวมันใหญ่แฮง ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านติดถนนเนาะ เสียงดังแดง จับนี่เลยเนาะ โอ้ย ฮ้อน จากดูดหัวคัก ได้ฮ้อนคักพี่น้อง หัวปลาดุก หัวบักใหญ่พี่น้อง ดูดแซ่บๆ เนี่ย โอ้โห พี่น้อง เนี่ย แซ่บๆ ปลาดุกตัวใหญ่แบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาไปย่างเนาะ มันจ้วยเนี่ย โอ้ แซ่บหลาย <laughs> พี่น้อง เอากะเช้ามาก็มาหากินเมนูแซ่บๆ เลยพี่น้อง คักเลยเหรอ ปลาแบบนี้มันหัวเลยพี่น้อง โคตรแซ่บ เอาไปปิ้ง เอาไปย่าง เจียมๆ สุด มื้อนี้เมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้า โคตรแซ่บพี่น้องนี่เลย <laughs> น้อง ลองไปทำเบิ่งเด้อ มันง่ายเมนูเนี้ย เอา คลิปนี้แค่นี้ครับผม คลิปหน้าได้ถ่ายหยังบ้างก็ฝากติดตามเด้อ ช่องน้อยๆ เด้อพี่ครับ เอา มื้อนี้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม